วิธีรับมือกับชีวิตช่วงเคราะห์ซ้ำกรรมซัด มีสำนวนไทยเช่น ผีซ้ำด้ามพลอย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด หรือความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก สำนวนเหล่านี้ความหมายเหมือนเหมือนกัน ประมาณว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวัวหนักหัวอยู่แล้ว และยังแก้ไม่ตก ดันเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องควายเพิ่มเติมเข้ามา ให้มันหนักอกซ้ำเข้าไปอีก แล้วสำนวนเหล่านี้ก็มีอยู่ทุกชาติทุกภาษา นักประพันธ์บางคนถึงกับเอาไปแต่งเป็นนิยาย ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่เคยมีประสบการณ์ดวงตก เจอเรื่องร้ายเรียงคิวรัวๆ คนทั่วโลกเขาก็มีประสบการณ์ทำนองนี้กันทั้งนั้นแหละ บางคนไม่อยากเชื่อเรื่องผีสางเทวดา แต่พอเจอเรื่องหนักๆจนเข่าทรุด ก็ออกท่าแหงนหน้าตัดพ้อฟ้าดินภูตผีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันคราวนั้นเอง ความรู้สึกคนเรานั้น ปักใจเชื่ออะไรด้วยอารมณ์เพี้ยนๆ ก็จะหาทางเพี้ยนไปให้สุด เช่นพอชีวิตเหมือนถูกกลั่นแกล้งชัดๆ ถ้าหันไปหาแพะที่หน้าตาเหมือนมนุษย์ด้วยกันไม่ได้ ยังไงก็ต้องหาแพะหน้าตาเหมือนภูตผีเทวดากันจนได้สินะ เมื่อรู้สึกแย่ในหัวยุ่งเหยิง เต็มไปด้วยเรื่องไม่ดีนานา แทนการด่าว่าฟ้าดิน ลองตั้งโจทย์เอากับใจตัวเองว่า สิ่งที่แย่มันเป็นเรื่องจริงๆข้างนอก หรือเป็นความรู้สึกนึกคิดอยู่ข้างใน โจทย์ที่เหมือนรู้ๆอยู่ ถ้าจิ้มสมองคุณในจังหวะเหมาะ ความอัดอั้นตันใจก็แตกโป๊ะออกมาได้ กลายเป็นความรู้สึกโล่งอกโล่งใจขึ้นมาแทน เหมือนเช่นถ้าคุณตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆชัดๆจนเห็นภาพตัวเองออกมาจากอีกมุมมองหนึ่ง กระจ่างใจว่าสิ่งที่แย่จริงๆ คือใจที่บุบบีบบูบี้ของตัวเอง หาใช่โลกทั้งใบที่คุณนึกว่าถูกทุบใกล้พังตามคุณไปด้วย โลกทั้งใบยังคงเป็นอยู่ปกติของมันอย่างนั้น เหมือนก่อนที่ใจคุณจะมืดบอดลงนั่นแหละ ตอนที่ในอกในใจของคุณแห้งเหือดจากน้ำเลี้ยง อยากก้มหน้าด้วยความรู้สึกหมดใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ลองสังเกตสักนิดว่ากำลังอยู่ในท่าไหน หลังตรงหรือหลังงอ คอตั้งหรือคอตก แล้วถามตัวเองว่า ร่างกายในท่านั้นมันคือความเดือดร้อน หรือว่าใจที่อยู่ในร่างนั้นมันเดือดมันร้อน พอแยกออกว่ากายมันอยู่ดีๆของมันตามเดิม มีแต่ใจที่เดือดร้อนหรือเสื่องซึม คุณจะเริ่มเข้าถึงชีวิตในอีกมุมมองหนึ่ง เหมือนตาสว่างขึ้นมาชั่วขณะ เห็นว่าบ้านเรือนภายนอกไม่ได้เป็นทุกข์ ร่างกายก็ไม่ได้เป็นทุกข์ มีแต่ใจเท่านั้นที่เป็นทุกข์ และจริงๆแล้วใจไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้ ขอแค่เกิดสติเห็นทุกข์ในตน ขาดสติ ชีวิตก็ปรากฏคล้ายฝัน เหมือนไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ล่องลอยเลื่อนเปื้อนอยู่อย่างนั้น ชั่วนาตาปีไม่มีเปลี่ยน ต่อเมื่อเกิดสติ ชีวิตก็ปรากฏเป็นความจริง ไม่ใช่ฝัน ความจริงคือ อะไรอะไรข้างในกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หายใจยาวก็เป็นสุข หายใจสั้นก็พร้อมจะเป็นทุกข์ ข้างในเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และเดี๋ยวอะไรอะไรข้างนอกก็จะเปลี่ยนตาม บอกตัวเองซ้ำๆว่า ที่คุณรู้สึกแย่ จริงๆแล้วไม่ต้องรู้สึกแย่ก็ได้ แค่หายใจยาวๆ ช้าๆ แบบที่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเป็นครั้งๆ ก็พบความจริงนี้ด้วยตัวเองได้เดี๋ยวนี้เลย